ไม่ว่าธุรกิจคุณคืออะไร เป้าหมายยิ่งใหญ่แค่ไหน อายุน้อยร้อยล้านขอเสนอ The Rising Star Package แพ็กเกจสื่อสารการตลาดครบวงจร เพื่อเพิ่มอานุภาพให้ธุรกิจสตาร์ทอัพและ SME โดยเฉพาะด้วยประสบการณ์ทีมงาน และเครือข่ายอายุน้อยร้อยล้าน ที่จะพาคุณสู่เป้าหมายได้เร็วเกินคาด รับเพียง 20 ธุรกิจเท่านั้น สนใจติดต่อ 084 001 2699 สนับสนุนโดย Samsung Galaxy S7 Verona Private Villa หัวหิน แม้ชีวิตจะเคยผิดพลาดล้มเหลว แต่เธอกลับไม่ยอมแพ้ อะไรคือแนวคิดที่ทำให้เธอเดินทางสู่ความสำเร็จ ไปติดตามกันต่อเลยครับ
โอ้น้องยิปครับนี่เหมือนผ่านขั้นตอนมาเรื่อยนะคือจากแม่ค้าครีมโทรศัพท์คราวนี้มีหน้าร้านมี kiosk ขายออนไลน์คราวนี้จะเป็นแม่ค้าครีม go inter แล้ว
ณตอนนั้นมันเป็นยังไงคือบอกว่าพอผ่านฉลุยเลยไหมกับการที่ว่าเราไปติดต่อเขา
โอ้โหไม่ฉลุยเลยเพราะว่า2 ปีที่ผ่านมาของเราแบรนด์เราก็คือแบบ อ่ะเรียกง่ายๆเลยเหมือนเจ๊งนะคะคือมัน drop ลงอะไรทุกอย่างเราไม่มีอะไรที่จะไปแสดงให้เขาเห็นเลยว่าเราสามารถจะสั่งของเขาได้คือโอ๊กอะเวลาทำธุรกิจนะคะไม่ได้คิดแค่เล็กๆว่านะสั่งมาแล้วก็ขายไปแต่เราต้องการ Certificate ก็คือเราเป็นเจ้าแรกแบรนด์แรกและแบรนด์เดียวในไทยเท่านั้น ต้องเสนออะไรให้เขาบ้างนะคะว่าเราจะสามารถ sign contract กับเขาได้โอก็พยายามส่งเมลไปส่งไปแล้วก็แนะนำตัวเองโปรไฟล์ตัวเองไปเขาอ่านบ้างตอบบ้างก็เลยบอกเขาบอกว่าเนี่ยเรามีความรู้ในเรื่องของสารสกัดนะแล้วก็เราอ่ะจะสามารถหาลูกค้าตัวแทนส่งไปหาเขาทุกวันนะคะระยะเวลารวมเนี่ย 3-4 เดือนได้ค่ะแล้วก็คือของเกาหลีเนี่ยยอดขั้นต่ำของโรงงานนี้ครั้งแรกต้อง 10,000 กระปุก
นั่นหมายความว่าต้องการันตียอดขายให้เขาด้วยถึงจะสามารถได้ใบ certificate ได้
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องขายให้ได้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าการให้ Certificate กับเราแล้วนั่นหมายความว่าเราจะต้องเป็นคนเดียวที่สามารถรับสารสกัด ตัวนั้นกับเขาได้คนอื่นไม่ได้เท่ากับจำกัดสิทธิ์ของเขาในการที่เขาจะไปขายคนอื่น
ครับต้องการันตีเท่าไหร่ครับ
การันตียอดที่ขายได้ 100,000 ค่ะ
100,000 ชุด
ใช่
ภายในเวลา
ภายในเวลา8 เดือนเนี่ยค่ะ
8 เดือนต้องพิสูจน์ให้ได้
ต้องพิสูจน์ให้ได้
ค่ะ
โอ้
แล้ว
เสร็จแล้วก็คุยไปคุยมาโอ๊คก็เลยสรุปอย่างนี้เลยแบบว่าขอเจอได้ไหมตอนแรกเขาเซโนก่อนอย่าเพิ่งเจอ ไม่ว่าง คือแบบ มันมีอะไรที่อุปสรรคเยอะมากอะค่ะ คือพูดง่ายๆ เขายังไม่ได้เชื่อใจอะไรเรา แล้วก็ยังไม่อยากนัดรับกับเราอะค่ะ โอก็เลยบอกว่าถ้าว่างช่วงไหนก็บอกละกัน แล้วเขาก็เลยโอเคงั้นก็นัดเข้ามาเจอกัน
ครับจำวันที่บินไปได้ไหมเราบอกตัวเองไหมว่ามันจะได้เซ็นสัญญาแล้วเราจะสามารถ deliver ยอดขายได้
จำได้แม่นเลยค่ะ ทุกคนมาหมดมี President R&D คุณหมอที่เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังของเกาหลี นักวิทยาศาสตร์ Vice President ทุกคนมาหมด แล้วก็มีโอ๊คคนเดียว ก็แนะนำตัวเอง แล้วก็บอกเลยว่าเราต้องการ Horse Placenta 8 เดือนจะทำให้ได้ 100,000 กระปุก ถ้าไม่ได้คุณตัดชั้นออกเลย ไม่ต้องเซ็น sign contract สามารถที่จะแบบ cancel ได้
เซ็นไหมครับ
เซ็นค่ะ
เซ็นแล้ว
Say yes เลยแบบน้ำตาแบบจะไหลเลย คือแบบว่าดีใจมันตื้นตันแบบสุดๆนะคะในใจแบบตอนนั้นแบบโอ้โหแบบว่า
อืม
เฮ้ยสวรรค์ก็ยังเข้าข้างเราเนาะ2 ปีที่ผ่านมาแบบ
ค่ะ
ไอ้วันที่จะหลดปากกาแล้วเซ็นเสร็จเนี่ยตอนนั้นเราบอกตัวเองว่าไงบ้างเราเป็นยังไงบ้าง
มันดีใจกับปนกังวลใจแสนกระปุกหาร8 จะต้องได้เท่าไหร่ จากนั้นโอ๊กอยู่ที่เกาหลีอยู่ค่ะ เพราะโอ๊กอยู่ประมาณ 5 วัน โอ๊กก็โพสต์เลยทาง Facebook นะคะว่า เรามีนวัตกรรมที่ใหม่ล่าสุดที่คนอยากจะให้ผิวคนไทยดี แล้วก็รับสมัครตัวแทนจำหน่าย ถ้าคุณไม่เคยขายอะไรมาก่อน สามารถขายได้โอ๊ก train ให้ได้ หน้าเก่าจะไม่รับเราไม่เป็นไร คนใหม่เราจะปั้นให้ ปรากฏว่า โอ้โห Facebook จะถล่มเลยค่ะ
ทั้งๆที่ยังไม่ได้กลับจากเกาหลีด้วยซ้ำ
ยังเลยค่ะ pre-order ได้ 5,000 กระปุก
5,000 กระปุกโอ้โห
ทั้งๆที่ยังไม่มีอะไรเลย
ยังไม่มีอะไรเลย
บทเรียนในครั้งนี้สอนเราว่าอะไรครับ
สอนแล้วว่าเราจะต้องมีความมุ่งมั่น มีความพยายาม รู้อะไรต้องรู้จริง ต้องรู้ลึกนะคะ ทำอะไรต้องถูกต้อง แล้วก็ เราไม่ควรที่จะยืมจมูกคนอื่นหายใจ หรือว่าไปพึ่งคนอื่น คิดว่าเขาเป็นคุณหมอ คิดว่าเขาเป็นใครที่แบบน่าเชื่อถือ แล้วเราก็ไปเชื่อเขาหมดใจค่ะ ต้องเชื่อตัวเอง ทำด้วยตัวเองติดต่ออะไรโอ๊กเลยติดต่อด้วยตัวเองอะค่ะ
ไอ้ตลอด2ปีเนี่ยที่เวลาเปิด Facebook มาเนี่ยแล้วโดนคนด่าโดนคนประณามโดนคนอะไรต่างๆเนี่ยครับอะไรที่เราให้กำลังใจตัวเองที่บอกว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเดี๋ยวทุกอย่างมันจะหายไปเองอีกสักพักมันจะเป็นวันของเราเราบอกตัวเองว่าไงครับ
โอ๊คก็บอกว่าเวลาจะช่วยทุกอย่าง คือถ้าอะไรที่มันเป็นจุดที่เรากำลังโดนด่า จุดที่เราต่ำสุด แล้วเหมือนแบบเราออกมาพูด เราออกมาทำอะไร ทำอะไรมันก็ผิดนะคะ มันก็ไม่ถูก คนก็ไม่เชื่อ ใช้เวลาดีกว่า แต่ว่าก็บอกกับตัวเองว่าวันหนึ่งโอ๊คจะต้องกลับมาให้ได้ ลบคำสบประมาทให้ได้
แล้วถ้าเกิดจะให้ฝากอะไรถึงคนดูทางบ้านที่เขาอาจจะแบบว่าเขาจะมีความฝันอยากจะประสบความสำเร็จเหมือนกันอยากจะทำให้ได้เป็นคนตัวคนเดียวเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวผู้ชายตัวคนเดียวเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดจะให้ฝากอะไรถึงพวกเขาค่ะ
ก็โอ๊คอยากจะบอกนะคะว่าต่อให้คุณล้มเหลวสักกี่ครั้งนะคะสามารถที่จะลุกขึ้นยืนได้อย่างโอ๊คเนี่ยก็ล้มเหลวมาหลายครั้งนะคะก็ยังสามารถทำได้ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะอย่าย่อท้ออย่าหนีปัญหานะคะไม่ว่าอุปสรรคจะมีเยอะแค่ไหนถ้าเราทำสิ่งที่เรารักนะคะก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้และคุณก็สามารถที่จะเป็นอายุน้อยร้อยล้านได้ค่ะ
คงไม่มีใครอยากพบเจอความล้มเหลวในชีวิต หลายครั้งที่เราตัดสินใจเลือกทางเดินที่ดีที่สุด แต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นดังหวัง เหมือนกับเธอคนนี้ ที่เคยผิดพลาดล้มเหลวจากความรู้เท่าไม่ถึงการ แม้จะถูกคนต่อว่า แต่เธอก็ไม่ยอมล้มเลิก เปลี่ยนคำสบประมาทเป็นความท้าทาย มุ่งมั่นแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาด จนสามารถพิสูจน์ให้ทุกคน ได้เห็นถึงความตั้งใจ ที่จะส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุด ให้กับสาวไทย อายุน้อยร้อยล้าน พัชราพร เหล่าเกียรติโสพล
บนโลกนี้มีกี่ล้านคน มีเหตุผลกันกี่ร้อยอย่าง มีจุดหมายปลายทางแตกต่างกันไป แต่จะเหลือสักกี่ร้อยคน ที่ยังค้นหาทางนั้นอยู่ สู้ฝ่าฟันผ่านคนนับล้านจนเจอ จากล้านเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นพันจนกลายมาเป็นร้อยเขามีดียังไงกัน และถามตัวเองว่าคุณจะทำอย่างนั้นได้ไหม หลายคนคงบอกไม่มีทางฝันไป
และถ้าคุณอยากเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไป ก็กด Subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวและแรงบันดาลใจดีๆ จากเหล่านักธุรกิจได้เลยครับ